ตราบยังมีลมหายใจจะไม่รักใคร เพราะรักแต่ ตราบยังมีลมหายใจจะไม่รักใครเพราะรักได้แต่เธอ ต่อให้เธอจะรักใครก็ไม่เป็นไร ไทย่ารู้ไหม เราได้มันตลก ไทย่ารู้ไหม ทุกครั้งที่พี่หยิบแอปเปิลขึ้นมากัด นั่นหมายความว่า Air Moment The Series จะกลับมาฉายในวันที่ 7 ธันวาคมนี้ ทางช่อง 9 กด 30 เวลา 5 ทุ่ม และดู Uncut Version ได้ทางแอปพลิเคชัน Viu เวลา 5 ทุ่ม 55
จริงเหรอคะ
จริงจ้ะ แล้วเจอกันนะครับ
เจอกันนะครับ
ตราบยังมีลมหายใจจะไม่รักใคร เฮ้ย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 
Air Moment โอกาส อากาศ ทุกวันอาทิตย์เวลา 23 นาฬิกาทางช่อง 9 กด 30 และดู Uncut Version เวลา 23นาฬิกา55 นาทีได้ทาง Viu
คุณต้องตาย คุณต้องตายก่อน